สวัสดีครับ ผมนายวงศธร ภาวรัตน์นักศึกษาแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจรขยายสัญญาณแบบไม่กลับเฟสครับ อุปกรณ์มี op amp 1ตัวนะครับ ตัวต้านทาน มี 3 ตัวนะครับ มี 33K 1 ตัว แล้วก็ 10K 2 ตัวนะครับ แล้วก็สายจ้ำนะครับ แล้วก็จะมี scope มี signal gen นะครับ แล้วก็ power supply แบบ 2 เฟส ส่วนนี้คือ วงจรของเรานะครับ ที่เราจะต่อตามนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มต่อเลยนะครับ ตัวแรกคือ ตัวต้านทาน 10K โอห์มนะครับ เสียบไปที่ ขา 2 ของ op amp นะครับ แล้วก็ มากาว ต่อไปตัวต้านทาน 30K โอห์มหรือว่า 33 ก็ได้นะครับ เสียบไปที่ ขา 2 ของ op amp แล้วก็โยงมาที่ขา 6 ของ op amp อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อไปตัวต้านทาน 10K โอห์มตัวสุดท้าย เสียบไปที่ขาต่อจากขา 6 นะครับ ก็มาเสียบไว้ เราเสียบกับตัวอื่น ไปเราจะ เอา power supply นะครับ สายดำของ power supply ตัวนี้คือ ลบนะครับ ลบใส่ไปที่ช่องหมายเลข 4 กาว สีเหลืองคือกาวนะครับ ก็ใส่มาที่ช่องกาว สีแดง สายสีแดงคือสายบวกนะครับ ใส่ที่ช่องหมายเลข 7 ต่อไปเราจะมาโยง สายนะครับ สาย เสียบที่ช่อง 3 3 เราเสียบไว้ตรงอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะเสียบ กาวนะครับ ต่อกาว มาหาตัวต้านทาน 10K โอห์มตัวนี้ของเรา นะครับ ต่อไปเราก็จะ เสียบสาย signal gen นะครับ สายสีเหลืองของ signal gen ใส่กาวนะครับ Channel 2ของ scope นะครับ มาใส่ไฟบวกนะครับ ใส่ไฟบวกของ Signagen เสียบใส่กันเลยนะครับ ต่อไป จะเหลือ2สายของ Channel 1นะครับ เราจะเอามาคร่อม R 10 K โอห์ม เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ นี่คือผลการทดลองของเรานะครับ สัญญาณ Channel 1นะครับ จะเป็นสัญญาณ Input นะครับ Channel 1 ที่เราทำการทดลองให้ดูนี่อันนี้คือสัญญาณ Input ที่เรา ทำป้อนเข้ามานะครับ จะ เป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะ ทดสอบการป้อนสัญญาณ Output ออกมานะครับ ว่าสัญญาณมันจะแตกต่างกันไหมนะครับ เปิด supply นะครับ นี่คือสัญญาณ Output ออกมาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่า Input ที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ จะน้อยกว่า พอ Output ออกมาแล้วสัญญาณจะ มากกว่าจะใหญ่กว่านะครับตามนี่คือเราปรับ Channel 1 แล้วก็ Channel 2เท่ากันนะครับ คืออยู่ที่ 1 แต่ว่าการแสดงออกมาของสัญญาณมันแตกต่างกันนะครับ นี่คือวงจรขยายสัญญาณแบบไม่กลับเฟสนะครับ ครับนี่คือก็การทดลองวงจรของเราการขยายสัญญาณแบบไม่กลับเฟสนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิศักดิ์ปุญญานะครับ ผู้ ให้ความรู้แล้วก็ขอบคุณวัชรากร ผู้ถ่ายคลิปให้นะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ